เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารุณกันเหมือนเช่นเคยครับทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็มีคอนเทนต์แปลกๆนั่นเองนะครับโดยเวลาตอนนี้นะครับคุณดู ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับคุณดูซึ่งผมได้คิดอะไรออกนะครับคือถ้าเราลองแต่งตัวบอทหรือว่าแต่งตัวไก่ๆเนี่ยแล้วเราเนี่ยลองไปเอ่อสุ่มเลขทีมดูนะคุณดูเดี๋ยวมาดูว่านะครับปฏิกิริยาของคนในนั้นจะเป็นยังไงนะคุณดูโอเคใครที่อยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะคุณดูนะครับฝากกดไลค์นะทุกคนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
ไอ้ดำมึงจะตามกูไปไหนวะไอ้เหี้ยดำมึงตามกูมา
ทำไมต้องว่าผมดำด้วยอ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ครับมีคนว่าผมตัวดำอ่ะ
โหตัวดำไม่เห็นเป็นไรเลย
จริงเหรอ <laughs> เขาว่าผมตัวดำอ่ะ
โห
<laughs> ผมต้องทำยังไงอ่ะก็ผมไม่มีเงินเติมนี่
ไม่เชื่อได้ไหมอ่ะ
ทำไมไม่เชื่อ
ขออนุญาตไม่เชื่อได้ไหมอะ
ฮัลโหลเราแอดน้องหน่อยอ่ะเราแอดน้องหน่อยอ่ะ ตัวปะ ตัวปะอ้ออ้อ
A few moments later.
สร้างว่าแท้นอคำว่าห่างเจ้ามีอยู่บ่ อ้ายขอ เจ้าบ่ได้ ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นเรายอม จะลิ้นรถไฟ
A few moments later.
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินเราไหม
ได้ยิน
หัวใจเราได้ยินไหม
A few moments later.
เราตัวกากอะ
โอ้โหไม่เชื่อหรอกอ่ะ คันมันก็แบบเออมีหลายอย่าง
อะไรจะเลื่อนขั้นจากคำว่าคนไม่รู้จักกลายเป็นคนรู้ใจเหรอ
อุ๊ย
คำนี้ได้ไหม
ได้เลยอะ
เอ้าได้เหรอ เป็นแฟนกันนะครับ
ฮะ
อ๋อก็บอกว่าคำนี้ได้ก็เป็นแฟนกันนะครับ
โอ้โหจะไม่เร็วไปหรอ
โอเคครับงั้นเข้าโซนกันป่ะที่รักเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
A few moments later.
เข้าโซนป่ะ อะไร ใช่สิเรามันก็มันคนไม่ใช่กล้ามทองนี่ ดูดิ <laughs>
เอา
ดูดิ
แล้ว
น้ำครับ น้ำ
ไร
น้ำ
โอ้ย
ล้างนะครับ หัวใจไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงไหนล่ะ
ตรงกลางใจน้ำได้ปะ
แล้วสรุปพี่อายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้า
อืม
แก่แล้วนี่มันก็สู้คนเด็กไม่ได้หรอก
อะไรไม่ได้ชอบเด็ก
ชอบใครไม่ชอบเด็กอะ
ไม่ชอบรุ่นน้องอ่ะ
จริงเหรอชอบรุ่นใหญ่เหรอ โอเควันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามพี่มา
ไปไหน
ไปที่ที่มีเราสองคนไงพี่ว่าตรงนี้ดีกว่ามาตามพี่มาเราน้องน้ำอายุเท่าไหร่อ่ะ
เยอะ อายุสิบสาม
A few moments later.
<laughs> ทำไมอ่ะมันห่างกันตั้งตั้งแบบตั้งกี่ปีอ่ะหกปีแล้วมั้งห้าปีใช่ละ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ความรักมันต้องจำกัดระยะด้วยเหรอ
ก็ไม่จำกัดนะ
แล้วน้ำชอบคนแบบไหนอ่ะ
เอาเอาแบบที่ชอบเลยใช่ปะ
ใช่ เราไม่ชอบคนแบบเราเหรอ
แบบชอบคนหื่นๆอะ
เอาละครับผมทุกคนเป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคนนะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเลยนะครับผมเนาะรับรองว่ามี อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้เป็นเพื่อนกับน้องน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> บอกเลยว่าเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับผมนะใครชอบนะครับขอสิบไลค์เท่านั้นเองนะครับผมขอสิบไลค์เด้อนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับรักคนดูนะจุ๊บๆ